ลงทะเบียนผ่านไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยโรคเรื้อรังเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ หรืออาจจะไม่ได้กระตือรือร้นหรือยังช้าอยู่ในการลงทะเบียนตรงนี้ แต่คุณสาธิตก็ยืนยันว่าทำไมต้องให้คนกลุ่มนี้ก่อน เพราะเพื่อรักษาและคุ้มครองชีวิตเอาไว้ แล้วก็มีการแถลงยอมรับตรงๆฮะ ขอเถอะฮะว่ามาช่วยกันลงทะเบียน คุณสาธิตว่าแบบนี้เลยนะฮะลองฟังคุณสาธิตครับ
ผมขอเวลาพี่น้องคนไทยทั้ง ประเทศ ผมขอเวลาสองอาทิตย์ครับ ขอเวลาให้ท่านทำอะไรฮะ ขอให้ท่านเตรียมตัว สำหรับตัวท่านเอง และผมขอให้คนไทยทุกคนได้ช่วยคนแก่กับคน ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคเสี่ยงที่มีความเสี่ยงสูง ถ้าหากเขาติดเชื้อแล้วเขามีโอกาสเสียชีวิต โดยการที่ให้คนไทยทุกคน ลุกขึ้นมาพาคนสองกลุ่มนี้ ให้เข้าถึงระบบหมอพร้อมให้เร็วและให้มากที่สุดครับ ถ้าลูกหลานเข้าระบบหมอพร้อมทั้งไลน์ทั้งแอปพลิเคชันได้เข้าให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ เข้าให้กับคนป่วยช่วยกัน มีวัคซีนไม่สำคัญเท่ากับการได้ฉีดวัคซีนครับ วัคซีนมีแล้วถ้าไม่ได้ฉีดก็ไม่มีประโยชน์
อ่านี่นะฮะนี่ท่านที่สามแล้วนะฮะที่พยายามกระตุ้นว่า ออกไปฉีดนะฮะวัคซีนเพราะไม่อย่างนั้นตามแผนเนี่ยมันจะเดินหน้าต่อไปไม่ได้นะครับที่จะสร้าง